สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว แซด สี่ ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ผมเช่นเคยครับในวันนะครับก็วันนี้นะครับผมเราจะมารีวิวนะครับผมตัวของเซตไรเดอร์ในการลงเกฟโฟกันนะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้นะครับผมตัวของเกฟโฟเนี่ยมีการปรับเลือดขึ้นมาเนาะแล้วก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยก็บางคนเนี่ยคือรับฟาร์มเป็นอาชีพเลยทุกคนบางคนเนี่ยบางท่านเนี่ยรับฟาร์มเป็นอาชีพเลยนะแล้วทีนี้ก็รู้สึกว่าเอ้ยเราอยากจะรับฟาร์มอยู่ยังอยากแบบฟาร์มเกฟโฟอยู่นะครับผมก็มีเซตไหนที่แนะนำบ้างจริงๆผมแนะนำไปแล้วข้างต้นนะมีการทำคลิปรวมตัวของเซตในเรื่องของการลงเกฟโฟได้นะครับวันนี้เป็นคิวของไรเดอร์นะครับเพราะว่าไรเดอร์เนี่ยหนึ่งงบประมาณไม่ได้แพงมากสองก็คือมันสามารถที่จะลง run ได้เยอะนะครับแบบ all around นะครับแล้วก็อย่างที่สามไปเลยก็คือมันดัน stat ง่ายมากๆไรเดอร์เนี่ยใส่ครบนะครับผมสามส่วนเนี่ยจะได้ในเรื่องของ crit damage สิบใส่ครบอ่าหกส่วนเนี่ยจะได้ crit rate ห้านะครับแล้วก็เป็น all attack อีกเก้าสิบนะครับไรเดอร์เนี่ยเอาเป็นระดับ rare ก็เพียงพอแล้วนะครับผมอ่ะทีนี้ keyword ในการทำของก็เน้นไปในเรื่องของ special หนักๆเลยนะครับเพราะว่าการลงเกฟโฟเนี่ยยิบไม่ได้สำคัญขนาดนั้นทุกคนคือหนักที่สุดจะเป็น special special เยอะๆนะครับแล้วก็ keyword คือ crit rate ต้องร้อยนะครับถ้า crit rate ไม่ร้อยเนี่ยมันจะทำให้ไม่ตีไม่ติด cri นั่นเองนะครับแล้วก็ชายานะครับเป็นเป็นตัวของนกนะครับก็นกเนี่ยมันจะได้ special เนาะเออแล้วก็เป็นออฟรองก็จะเป็นตัวของ crit damage crit rate ได้นะครับส่วนตัวของเออชายาเนี่ยเป็นอีแรง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองไปลงในเรื่องของเกฟโฟกันดูกว่าว่าเอ้ยไรเดอร์เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเฮ้ยไม่ ไม่มีบัตรโอ้โหเลยจะชื่อ บัตรหมดอันนี้คือไม่ได้เตรียมนะไม่มีการตรงการเตรียมเกิดขึ้นนะครับไม่มีบัตรนะครับทุกคน <laughs> โทษได้ปะล่ะลืมซื้อบัตรอ่ะขอโทษขอโทษแล้วกันนะไป ไปซื้อบัตรแป๊บนึงก่อน ไม่ไหวว่ะเอออันนี้คือ WAN KUNG มันแจกบุ๊กไปแล้วหนึ่งกรุ๊ปนะครับลืมลืมซื้อบัตรลืมซื้อบัตรโทษโทษ อ่าเกฟโฟนะครับซื้อมาสักสองใบนะครับอ่าสักสองใบเงินพอปะวะนั่น พออยู่อ่า เงินบ่พอเน่โอ้โหเรียกได้ว่าแบบ ทีมงาน มันคุมันจนแน่ เงินไม่พอซื้อบัตรเกฟอ่ะทุกคนซื้อได้แค่ใบเดียวโอ้พูดแล้วเศร้าเน่ก็ขอโทษด้วยนะครับช่วงนี้แบบต้องพูดตรงๆเลยนะ ก็เกฟสองโนหนึ่งอ่ะเออไรเดอร์ลงเกฟสองอ่ะมันมันกันไปอ่ะเดี๋ยวเราไปลงเกฟดูดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง แนะนำให้เคลียร์ลูกน้องก่อนนะครับลูกน้องแม่งน่ารำคาญนะครับลูกน้องนี่คือน่ารำคาญมากนะครับผมจริงจัง โอเค แล้วก็ชนครับอัดคือชนอัดกำแพงไปเลยนะหนุ่มๆนะ ชนไปเลยครับผมหน้าสั่นไปดิ ชนไปเลยดิ ไม่ต้องลุกอยู่นี่มาดิไม่ต้องลุกอ่ะมึงอ่ะ คนหน้าสั่นหมดจังหวะเนี้ยไม่ไม่ต้องลุกไม่ต้องลุก เจอบอสก็วิ่งใส่ครับหนุ่มๆอ่าเจอบอสก็วิ่งใส่ไปเลยดิรออะไรอ่ะ ไม่มีกลัวบอสอะดิมา เอ้ยบอสมันยืนเอ๋อเพื่อใครวะน้องแต่ว่าเราต้องเพิ่มยาเรื่อยๆนะครับผม หมดยาเยอะมากนะครับผม บอสยืนเอ๋อเพื่อใครดิเฮ้ย เฮ้ยมาวะ ยืนเอ๋อเพื่อใครบอส บอสมันยืนเอ๋อเพื่อใครมันหนักพุงหรือไงวะให้ฮัลโหล บอสมันยืนเอ๋อจัดอะบอสแบบฮัลโหลทำอะไรอะเรายืนเก๊กหล่อแป๊บนึงนะอะไรเงี้ย บอสยืนเอ๋อเอ๋อนะครับก็ลงเกฟโฟเนี่ยผมว่าลงสบายนะจริงๆไรเดอร์เนี่ยลงสบายแต่ว่าเวลามันไม่ได้เหมือนเดิมทุกคนถามว่าตัวของไรเดอร์ลงเกฟได้ไหมได้นะครับได้แต่ว่าเวลาก็ไม่ได้เร็วเท่าเดิมอะก็ยอมยอมรับเลยก็จะปิมปิมหน่อยนะครับผมอ่า นี่มา เดินหวดบอสเลยจังหวะนี้แต่ว่าต้องเพิ่มยาเรื่อยๆด้วยนะครับผมอ่ะนี่ โอ้จะจะตายเอา โอ้ยจะตายเอาครับผมผม status ผมบางมากนะฝั่งแคทนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่า status ฝั่งแคทมันบางมากนะผมเพราะว่ามันทำติดลบเยอะนะครับอืมใส่ over นะขี้คงขี้เกียจเปลี่ยนนะครับผมเออเนี่ย มาดิ บอสมันจะเปลี่ยนแอนิเมชันละ ปัน บอสอะไรบอสไม่ได้เก่งฮัลโหลน้องไม่ได้กุงไม่ได้เก่งแน่เนี่ยประมาณนี้ครับอืม แต่ด้วยความที่ status มันมันบางมากทุกคนคือฝั่งแคสผมแบบอร้อย <laughs> ติดลบแบบบึ้มบึ้มอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้โดนฟาดทีมันเจ็บมากๆนะผมอ่ะก็สำหรับเอ่อ หลายคนแล้วกันนะครับที่ฝั่งแคสไม่ได้ติดลบเยอะเนี่ยก็คือแบบสบายมากนะเพราะว่ามันจะไม่ได้โดนเจ็บมากนะผมอ่ะประมาณนั้นนะครับก็ลงให้ดูแล้วนะครับบอกได้คำเดียวว่าตัวของไรเดอร์เนี่ย ผมว่ามัน easy นะจริงในการลงเกฟโฟร์ easy อยู่พอสมควรแต่ว่าคือ status เนี่ยคือคุณต้องแน่นจริงนะครับผมคือคุณต้องไปทำของเพิ่มอะลงได้นะครับแต่ว่าของอาจจะต้องแน่นนิดนึงนะครับผมเรื่อง special cri rate cri base เนี่ยอาจจะต้องบึ้มบึ้มหน่อยว่าว่าไปแล้ว WAN KUNG อัดคลิปจังวะอ่าอัดแล้วเรียบร้อยนะครับผมอ่ะวันนี้เรามาอวยไรเดอร์ไส้แตกนะผมทุกคนนะเออไรเดอร์คือแบบกราฟขาขึ้นแน่นอนนะฮะเอ้ย ลงเกฟโฟได้นะครับสำหรับตัวของไรเดอร์นะครับเวลาก็ไม่ได้น่าเกลียดนะเมื่อกี้เวลาเอ่อหนึ่งนาทียี่สิบวินะครับไม่แย่ไม่แย่ยี่สิบกว่าวินะครับประมาณหนึ่งนาทีครึ่งประมาณนี้ครับเกฟโฟเนี่ยถ้าถ้าไม่ได้เอสเลยประมาณหนึ่งนาทีห้าสิบหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับผมอ่ะประมาณนั้นก็ เตรียมมากๆเลยนะครับไรเดอร์หนึ่งมันไม่มี cooldown เนาะ E มันไม่มี cooldown E ได้สแปมเรื่อยๆนะครับผมอ่ะแต่ทีเนี้ยตัวของเกฟโฟสำหรับใครที่แบบพี่พี่ผมของไม่หนักอ่ะผมไม่ช่ำอ่ะพี่ก็ผมแนะนำเป็นเกฟทูหรือเกฟสองนั่นเองครับตอนนี้เกฟสองเนี่ยจะได้ในเรื่องของกิจกรรมนะครับผมอ่ะก็กิจกรรมในเรื่องของแบบ หยวกกล้วยอ่าหยวกกล้วยเนี่ยเราเอาไปแลกพวกไอทง item ได้นั่นเองนะครับตอนนี้เกฟสองเนี่ยกำไรเยอะมากๆนะครับผมจริงจัง เกฟสองเนี่ยกำไรคือแบบบึ้มบึ้มคือลือคือเรือทุกคนจริงอ่ะเพราะว่ามันได้เหรียญสล็อตด้วยเงี้ยโอ้โหได้แบบเยอะแยะนะครับ เกฟสองตอนนี้กำไรคือแบบเยอะสุดแล้วนะครับเออนี่ลงแต่ราคาบัตรก็แพงหน่อยนะครับผม ราคาบัตรของเกฟสองตอนนี้ก็จะอยู่ที่ rate นอกจะอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสาม rate ในก็จะประมาณ สี่สิบเจ็ดเค นะครับค่อนข้างที่จะแพงนะอืม ค่อนข้างที่จะแพงอยู่ อันนี้ก็อาจจะต้องเปลืองยานิดนึงปั๊มหน่อย ปั๊มหน่อยนะครับ ขออนุญาตปาดคมๆหน้าสั่นไปดิรออะไรเห็นไหมมัน drop slot เยอะมากครับสล็อตตอนนี้ราคานะครับทุกคนไอเหรียญสล็อตเนี่ยราคาประมาณ หนึ่งจุดห้า นะตอนนี้โคตรแพงอีหอยรอดแพงมาก แพงเลยนะแบบบึ้มๆอ่ะ คนหน้าสั่นหมดอะจังหวะนี้ คนหน้าสั่นหมดอะจังหวะนี้ อันนี้ผมแบบพยายามจะเก็บของทุกสิ่งทุกอย่างนี่ครบ ไรเดอร์มันของเท่ทุกคนจริง ไรเดอร์ในของดีนะครับของแจ่มของแมวเลย ไรเดอร์ของดีมาก ซอยครับเรียบร้อย เนี่ยเห็นไหมมันได้เหรียญสล็อตครับเหรียญสล็อตเออในด่านหนึ่งอ่ะแบบจบรอบหนึ่งแบบจบจบดันเลยอ่ะได้เกือบเกือบสิบเหรียญนะทุกคนก็หมื่นห้าแล้วอ่ะเกือบเกือบสิบเหรียญก็ประมาณหมื่นห้าแล้วอ่ะ ดูครับแล้วมันไม่มี cooldown มันกลยับอ่ะดูดิ สล็อต drop ดีมากอ่ะทุกคนเห็นไหมเนี่ยสล็อต drop อีกแล้วเนี่ยเห็นปะ แล้วได้ไอตัวนี้ด้วยลูกสุ่มแก้วบวกสองถึงบวกห้าโอ้โหทุกคน ถ้าดวงดีๆนะแป๊บเดียวคืนทุนเอาแล้ว wankung มันชี้ช่องทางรวยไงจังหวะเนี้ยอืมแป๊บเดียวคืนทุนน่ะถ้าแบบ นี่เห็นไหมแล้วมันอีเคลียร์ monster ง่ายมากนะครับ อืม ดูครับนี่เหรียญสล็อตตอบอีกแล้วอะทุกคนดูดิโอ้โห ล่ำต่ำนะขอยมขออนุญาตลูกปงลูกปากนะเกฟโฟเนี่ยไม่ใช่ประเด็นแล้วตอนนี้เกฟสองนะทุกคนนะเกฟสองตอนนี้คือโนหนึ่งนะครับผมอ่า เกฟสองโนหนึ่งใน ชนหน้าสั่นหมดอะจังหวะเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นหนุ่ม แต่ต้องต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าตัวไก่เนี่ยโอกาสตายจะสูงมากนะครับพอตัวไก่ตายเนี่ยคือเราชุบเลยก็ได้นะครับเพื่อที่จะให้เวลาเนี่ยมันไม่เคลื่อนนะครับผมอ่าเราชุบได้เลยนะครับผมอ่ะ ก็หัวใจมันไม่กี่เซนเองอ่ะทุกคนร้อยร้อยเซนเองตอนเนี้ย ชนเลย ชนต่อเงี้ยนะครับ อันนี้ขนาดผมไม่ค่อยช่ำไรเดอร์นะเนี่ยทุกคนเออมันคงไม่ค่อยช่ำไรเดอร์นะเล่นโอเวอร์จนแบบเล่นโอเวอร์จนลืมการเล่นแบบระยะประชิดไปแล้วอ่ะเออลืมไปแล้วนะครับอันนี้คือเราชนบอสได้เลยนะครับทุกคนนะก็คือวิ่งหวดบอสได้เลยนะครับอืม ประมาณนี้นะครับหยวกกล้วยเนี่ยผมก็ลงอยู่นะทุกคนหยวกกล้วยหลบมันก็ไม่ได้แย่มากอะมันสิบต่อหนึ่งอะสิบตาลงได้หนึ่งอะไรประมาณเท่าที่ผมลงอะอืมก็ rate ก็โหดอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้แย่เวอร์ เนี่ยตายเลยครับผม ชนโคตรเลย <laughs> ชนทีหน้าสั่นอะ อืม ประมาณนี้แล้วก็ได้ยินข่าวว่าตัวของเกฟสองเนี่ยเหมือนจะได้เหรียญสล็อตด้วยเออเหมือนจะได้แบบใบใบกันแตกด้วยเออแบบเฮ้ยเกฟสองมีใบกันแตก drop ด้วยนะเฮ้ยแต่ดันอื่นผมไม่แน่ใจว่ามี drop หรือเปล่านะยังไม่เคยลองนะครับแต่ว่าเกฟสองเนี่ยมีมี drop กันแตกนะครับผมก็เรียบร้อยเอาไปหวดแล้ว <laughs> ไม่ขายกินเอาไปหวดนะครับผมของแค่ป่ะเออเน้นหวดเน้นหวดนะครับผมประมาณนี้นะครับ <coughs> เรียบร้อย easy อีใจนะครับ จบ ไรเดอร์โนหนึ่งนะครับพาวงพาเว้นอดีรอลงรออะไรอ่ะ ประมาณนี้ครับ หัวลงหัวล้อตบหัวทีมโจ๊กเหอะ มาขำอะไรก่อนเฮ้ยน้องคนกำลังเครียด หน้าสั่นไปดิขำดิรออะไรโดนรถชนนะดิ <laughs> เป็นไงโดนไรเดอร์ชนขี้แตกไปสิโจ๊กอีหอยรอดนี่ประมาณนี้นะครับ นี่ชนดิ ชนนะดิ ชนนะดิรู้มือดิรู้มือรู้ใจดิน้องฮัลโหล ขี้แตกไปซาขี้แตกไปซาหนุ่มก็ประมาณนี้นะครับผมก็มารีวิวให้แล้วนะครับสำหรับคนที่ขอเซตไรเดอร์มานะครับเกี่ยวกับเรื่องการลงเอ่อเกฟโฟก็ตามนะครับหรือเกฟสองก็ตามเนี่ยคือคนขอมาเยอะมากเกี่ยวกับเซตไรเดอร์เนี่ยก็เลยมาทำคลิปรีวิวให้นั่นเองนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ wankung ด้วยแน่นะครับผมไปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า